กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเนาะว่าสิเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวต่างประเทศเนาะบ่ยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่ยาว Channel คือเก่าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มื้อนี้บ่ยาวอยู่บ้านพีนใต้พ่อแม่พี่น้อง เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่ล่ะเนาะก็มีไทบ้านเพิ่นแนะนำมาแหละพ่อแม่พี่น้องมามีผู้หญิงคนหนึ่งเนาะลูกสองเลี้ยงลูกตามลำพังเนาะก็สิเป็นจังไดก็ให้พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันโอเคพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันโอเคพี่น้องก็ไปสอบถามบางเพิ่นได้เนาะก็มากับสาวบุญบ้านนาเพิ่นคือเก่าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้มานำกันคือเก่าเนาะจ้าจ้าสบายดี
จ้าสบายด
จ้าจ้าจ้าสบายดีล่ะสบายดีผู้ชายกันก็ได้
ี สบายดี นบสบายดี
นี่แหละสบายดีเป็นบ่อ่าแซ่บบ่ขนมนะ โทษเลยอันเจ้าชื่ออย่างเนาะ
สี่ร้อย
ลอยจ้าจ้าจ้าอ่าอายุจักปีแล้ว
อายุสามสิบเอ็ดปี
สามสิบปีเนาะจ้าอันมีความเดือดร้อนเรื่องอย่างเนาะความเดือดร้อนนะนะที่ต้องการให้ความช่วยเหลือเจ้ามีความช่วยเหลือ
เด้อ อิหยังเงินคำนี่แหละข้าวน้ำอิหยังแหละบ่มีกิน
อ๋อเจ้าวันนี้มีให้นาตะกร้าบ่กันนะ
บ่
จ้าจ้า
มีแต่ของแม่แหละแม่ก็เอ้ยน้องก็หลายคน
อ๋อ จ้าจ้าจ้าเฮ็ดเวียกหยังแต่ละมื้อน่ะ
เฮ็ดหยังไปโลการับจ้าง
อ๋อได้มื้อเท่าไหร่เนาะ
เมื่อละสี่ห้าสิบพันนี่แหละ
มื้อละสี่ห้าสิบพัน
แม่น
จ้าจ้าจ้าพอเด็กน้อยเด้จ้า
ป้าไปเลย
ปะกันแต่หึงเนาะจ้าจ้าอ๋อเลยเลยแต่โลนนะบ่อันกับเพิ่นปะกับเพิ่น
โดดเลยทำที่เดือน
อ๋อเลยเลยเลยเพิ่นบ่ดีอะเนาะจังเพิ่นเรียกครอบครัวบ่ได้โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยเราก็โศกเศร้าแฮงบ่ยาวก็ขอโทษเอื้อยหลายเนาะที่ถามน่าสิถามบ่ยาวอาจสิถามตามใจเอื้อยเราอะเนาะก็เลยออกมาแบบนี้พี่น้องเลยเลยเลยเพิ่นเป็นจั่งใดเอื้อยอันเพิ่นอันพ่อน้อยนะ แต่ก่อนตะกี้น่ะเอื้อยอยู่อยู่ไสเนาะ
อยู่นำแม่
อันตะกี้น่ะ
แม่น เพิ่งออกมาอยู่ได้สี่ปีมาอยู่นี่
สี่ปี จ้าจ้าแต่ก่อนกับเพิ่นก็อยู่นี่บ่อันโทษเด้ออันพอเด็กน้อยนะ
อยู่อยู่นำกันนี่แหละ
อ๋อโดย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  อ่าเนาะเดี๋ยวแป๊บ เนาะพี่น้องก็เราก็ คำสิเว้าง่ายๆก็หัวหน้าครอบครัวเนาะพี่น้อง นำพาบ่ได้
แม่น
จ้า
เพิ่นมีแต่ไปเรื่อยนะ
จ้าจ้า
ไปเบิดมื้อเบิดเว็น ไปแต่เช้าแต่เช้าค่ำ
โดย เวียกการงานบ่เฮ็ดติ
แม่น
จ้าจ้า
ได้อิหยังก็มีแต่ขายเบิดได้อิหยัง
อ๋อโดยโดยโดย แต่ข้าวน้ำเอ้ยก็บ่ได้มีกินบ่นี่
บ่บ่มี
จ้าจ้า
ขนาดเงินได้ไปซื้อจั่งได้เขา
จ้าจ้าจ้า
ซื้อนมให้ลูกแน่
โดยโดยเนาะก็ธรรมดาของเด็กน้อยแหละพ่อพี่น้อง อันอยู่กับเพิ่นแต่หึงแล้วบ่ โทษเด้อถามอีกก่อน
สิบ
อันกับผัวนะ
สิบ สิบปลายปีแล้ว
สิบปลายปี จ้าจ้า
สิบสามปี ก็คือเห็นนี่ก็บ่ได้หยัง
แต่หาสิเลิกกันนี่เพิ่นก็ยังมาอยู่บ่มาป้วนเปี้ยนอยู่บ่
มาอยู่
อ๋อ แต่บ่กลับแม่นบ่เอ่ย
บ่บ่กลับ
จ้าจ้าจ้า
เคยเลิกมาแล้วเลิก
อ๋อ
กลับมาก็เฮ็ดคือเก่าเป็นแนวเก่าแม่นให้โอกาสหลายเทื่อเลย
เคยให้โอกาสแล้วแม่นบ่ เคยให้โอกาส เคยให้ อ๋อพี่น้อง <laughs> วันนี้อาจสิถามตามใจเอื้อยแล้วอะเนาะบางหันก็เลย
บ่เป็นหยัง
โดนเลยบางหันจ้าจ้าจ้า เอ้ยน้องเอ้ยนี่จักคนเนาะ
มีสิบเอ็ดคน
สิบเอ็ดคน
แม่น
อ๋อเลยเลย แต่ว่าดินนี่เป็นดินเอื้อยอยู่เนาะ
แม่นดินของแม่เอาให้ตั้งเรือน
จ้าจ้าจ้าก็คือมูลพ่อแม่เอาให้แล้วพ่อแม่พี่น้องก็ตามที่พังแล้วก่อนสิประมาณว่าอัน พ่อแม่เอาดินเดินให้แล้วก็แต่หัวหน้าครอบครัวพาไปบ่ได้เนาะ เพื่อนซ่านเพิ่นก็คือพ่อแม่พี่น้องเห็นน่ะเนาะ <laughs> ประมาณนี้เลยพี่น้อง อันหลังจากที่ลำหน้าแล้วแล้วเอื้อยสิไปหาหยังก็เลี้ยงลูกนะ
จักแล้วสิไปเฮ็ดหยัง
อ๋อ
บ่จัก
ต้องมีอาชีพใดอาชีพหนึ่งเนาะประมาณต้องเลี้ยงลูกให้ได้ ลูกก็กำลังกินนะแม่พี่น้อง อีหล่าอัน ออกนมเหรอบ่
ยัง
อ๋อ
บ่มีเงินซื้อนมแต่ว่าให้กินโกโก้เอาเนี่ยมันบ่แพง
จ้าจ้าแต่ผู้ชายนี่บ่ได้กินนะเนาะ
บ่ มีแต่กินข้าวต้มขนมนี่แหละ
โดยโดยโดย เบิ่งนี่ละเบิ่งน้องคือกินเก่งผู้ชายคือบ่กินเนาะ บ่หลายได้ยังอะหลายได้ยัง
บอกแล้วไม่อยากได้ยัง
ฮะ บอกเด้อ
อยากได้ขนม
อยากได้ขนมเด้ล่ะบ่าวซื้อมาให้เนี่ยนะขนมนี่น่ะ อยากได้ขนมอย่างเดียวนี่เสื้อผ้าบ่เอาบ่เสื้อผ้างามๆนะ แล้ว ฮะ
เอา
เอาบ่
อะไรอ่ะ
อยากได้แต่ขนม อีหลาน้อยอยากได้หยังบ่ อยากได้หยังเด้อ คือว่า เราได้ยินข่าวมาว่า คือว่าลูกตกเฮือนตกหม้องไหนเนาะ
ตกในหันแล้ว แต่อยู่ในหันอัดแล้วแต่ก่อนมันเป็นอันนี้นะเพิ่งชื่ออันนี้มาใส่
อ๋อ อ๋อแต่ก่อนเป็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 น
เป็นไม้อัด
เป็นอ๋อ
เป็นไม้อัดแล้วมันรู้ แล้วซื้อแป้นมาทับมัน
ลูก คนคนไหนลูกคนไหน
คนนี้แล้วตก
อ๋อจ้าจ้า ได้ยินข่าวมาเนาะว่าจั่งซั้น ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดี เห็นทางช่องมะยาวเนาะเอาลงนี่ อยากช่วยเอื้อยเพิ่นเนาะก็ติดต่อสอบถามบ่ยาวมาได้เนาะพ่อพี่น้องทาง LINE ทางเฟซคือเก่า บัดนี้เราอยากให้เอื้อย เว้าความรู้สึกเว้าความทุกข์ของเอื้อยนั่น เอื้อยเดือดร้อนเรื่องหยังให้เอื้อยเว้าผ่านกล้องเรานี่อะ ว่าเลยเอื้อย
เดือดร้อนเรื่องเหือนเรื่องชาตินี่แหละบ่มีเหือนอยู่
จ้า โดยโดยโดย
เหือนที่อยู่นี่ก็มันสิหักเลย
จ้าจ้า
บ่มีเงินสิเฮ็ดอยากได้เหือนได้หยังนี่แหละ
โดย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 
อยากได้มุงเหือนหลังนั้นบ่ได้พาลูกอยู่
จ้า อ๋อ ก็คือ
เอาไปเลย
ตอนแรกก็ต้องเอาข้าวกินก่อนเนาะ
แม่น
จ้าจ้า
ข้าวก็บ่มีข้าว
โดยโดยโดย
ไปหารับจ้างลูกกะนะพอได้ซื้อข้าวซื้อ ซื้อนมให้ลูกแน่
จ้า โดยโดยกินเก่งเลยพี่น้อง
ช่วงนี้ก็ไปอยู่นำแม่ก็กินข้าวนำแม่แหล้ว
จ้าจ้าจ้า กำลังกินเก่งไอ้วะนี่มีอันนี่ กินเด้อ กินกินไว้กินให้ผู้ใหญ่เพิ่นเห็นดูเพื่อเพิ่นดีใจนะ ผู้ ผู้ชายอยากอายพี่น้องผู้อ้ายน่ะอยากอายเนาะเบิ่งเพิ่นอยากยิ้มยิ้มแต่ว่า ยิ้มตลอดที่บ่เว้าจังเลย อ๋อเนาะ พี่น้องก็ คือบ่ยาว ขนมน่ะ ตั้งใจซื้อไว้ติดรถน่ะเนาะบางเทื่อมาเจอเด็กน้อยเด็กน้อยก็ เจอพี่น้องคนนี้ก็ ก็เงินก็เป็นเงินของอ้ายเพิ่นอยู่สมุทรปราการคือเก่าพ่อพี่น้องอันนี้ก็ ที่อยู่นำบ่ยาวส่วนหนึ่งเนาะ แต่มื้อนี้น่ะเฮาเฮาสิให้เอื้อยไปก่อนเด้อเพราะบรรเทาทุกข์ไปก่อนยังบ่หลายดอกเอื้อยแต่เฮาสิให้เอื้อยไว้ซื้อข้าวซื้อขนมให้ลูกกินเนาะ เงินแสนหนึ่งเด้ออันอันนี้เงินนั่นเดี๋ยวเฮาสิบอกบ่แม่นเงินเฮาเด้อเป็นเงินของอ้ายอยู่สมุทรปราการเพิ่นอยู่ฝั่งไทยพุ่นน่ะแล้วก็บัดนี้เฮาอยากให้เอื้อยน่ะขอบุญขอบคุณเพิ่นแหน่
เจ้าส เจ้า
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงอะเนาะ
ขอบคุณให้อยู่ดีมีแหงในลายขอให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเด้อ
จ้า สาธุเนาะเออเดี๋ยวหลายได้เสื้อผ้าเตรียมเนาะ <laughs> โอเคจะเอ้ยฮักกลับแล้วบัดนี้จ้าจ้าสวัสดีกล้องจ้า
เจ้าเจ้าสบาย
สวัสดีโอเคพี่น้องกะบ่ยาวกะได้ออกมาจากเฮือนเอื้อยเราเป็นที่เรียบร้อยเนาะกะสิประมาณว่าหัวหน้าครอบครัวดูแลบ่ได้เนาะกะเรื่องที่ดินเรือนเรากะมีอยู่พ่อแม่พี่น้องกะเรื่องเฮือนเรื่องซ่านเพิ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องที่แล้วก็ข้าวน้ำกินเพิ่นน่ะเนาะที่เดือดร้อนแรงที่สุดกะแต่ที่ดินก็เป็นของแม่เพิ่นให้มาเนาะกะคลิปนี้ก็ทำมาพ่อแม่พี่น้องอยากซอยเพิ่นกะติดต่อสอบถามทางบ่าวยาวได้คือเก่าพ่อแม่พี่น้องกะบ่าวยาวกะขอบุญขอบคุณอ้ายเพิ่นเนาะที่ยังอยู่สมุทรปราการหรือว่าผู้ใหญ่ทุกๆคนน่ะเนาะกะขอบุญขอบคุณเพิ่นขอให้เพิ่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนขอให้ร่ำให้รวยขอให้เพิ่นมีอายุมั่นขวัญยืนเนาะสุขกายและสุขใจเพิ่นคิดสิ่งใดก็ขอให้ปรารถนาของเพิ่นเนาะอ่าเพิ่นให้มาเท่าใดก็ให้กลับไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าพ่อแม่พี่น้องสาธุบ่ยาวก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่บ่กดข้ามโฆษณาของบ่ยาวเนาะขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปของบ่ยาวจนจบสำหรับคลิปคลิปนี้บ่ยาวก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่ยาวคือเก่าเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่ยาวเฮ็ดคลิปคลิปต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็สิกราบคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง